สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ จะมีโปรโมชั่นให้นะครับอันนี้มีหลายรอบนะในเดือนเมษายนแต่ว่ารอบแรกคือ1ถึง10 เมษายนนะครับก็จะลดราคาให้ก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับขอประกาศล่วงหน้านะครับหลังจากเดือนเมษายนนี้แล้วคือตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการปรับราคาขึ้นนะครับอันนี้เป็นการปรับราคาขึ้นในเรื่องของการคือมันยังลดอยู่นะเป็นราคาลดแต่ว่าปรับขึ้นครับเพราะว่าเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีกำลังจะย้ายราศีนะครับจากราศีเมษเข้าสู่พฤษภเนี่ยวันที่30เมษายน2024นะครับจะเข้าสู่เรือนการเงินพฤษภเนี่ยเป็นเรือนการเงินของดวงเมืองกับดวงโลกหมายถึงทิศทางแนวโน้มการเงินเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นการเขาเรียกว่าเงินมาจากค่อนข้างสะพัดทั้งดวงเมืองดวงโลก ผมก็เลยว่า โอเคเป็นจังหวะที่เราลดมานานละจากโควิดจากหลายๆอย่างหลายๆราคาเนี่ยครับก็เลยอ่ะงั้นก็จะเป็นการที่ขึ้นราคาตรงนี้แล้วอยู่ในจุดตรงนั้นเนี่ยตลอดจะไม่ลดลงมาอีกแล้วนะครับจะไม่ผันผวนอีกแล้วเนื่องจากเป็นขาขึ้นของ เศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้นแล้วด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็เลยในตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอ่ะงั้นก็ ถือโอกาสนี้ปรับราคาขึ้นตามไปด้วยก็แค่นั้นแหละนะครับก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ใช่การฉวยโอกาสขึ้นนะเพราะว่า มันมีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นไงก็เลยอ่ะปรับขึ้นอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็ยังเป็นราคาลดอย่างที่บอกไปเนาะไม่ใช่ราคาปกตินะครับเป็นราคาลดแต่ว่าแค่เพิ่มราคาเพิ่มขึ้นเฉยๆนะครับ อ่ะประมาณนี้นิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะ เพราะว่าผมลดให้พวกคุณเนี่ยเยอะแล้วควักเลือดควักเนื้อตัวเองไปอีกเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยอ่ะขอคืนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนี้ จุดกำเนิดตนุราศีตุลอยู่ทางทิศใต้นะครับตนุราศีตุลเนาะทีนี้คลิปนี้เป็นการเจาะลึกดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่30เมษายน2024เรามาดูกันเลยครับลืมบอกไปว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ลด สุดท้ายที่เยอะๆเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยก็รีบมาดูกันแล้วกันเนาะ เริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีย้ายไปใช่ไหมครับ30เมษายนเนี่ยจะเข้าสู่เดือนมรณะอันเนี้ยต้องระวังมากๆสำหรับคนราศีตุลนะครับคือพูดง่ายๆว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ แย่ครับเพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแย่เพราะเนื่องจากว่าแต่มันก็ไม่ได้หมายถึงแย่ทุกเรื่องนะมันจะหมายถึงแค่ บางเรื่องเท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีตำแหน่งมรณะเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งพินทุบาทนะครับคือพูดง่ายๆว่าอยู่ในเรือนอริยังไม่เป็นไรอยู่ในเรือนวินาศยังไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่เรือนมรณะเนี่ยต้องระวัง1ปีเต็มนะครับตั้งแต่30เมษายนเนี่ยจนประมาณถึงเมษายนปีหน้านะครับทีนี้ เกาะกลุ่มกับดาวมฤตยูเนี่ยไม่ได้ให้โทษนะครับแต่มฤตยูในเรือนมรณะเนี่ยก็มีทั้งให้คุณและให้โทษนะครับอย่างที่เราเคยพูดไปแล้วว่ามฤตยูในเรือนมรณะ7ปีเนี่ยเหลือ6ปีละนะครับเดือนมีนาคมครบรอบเดือนนี้ครบรอบ1ปีดังนั้นเนี่ยจะเหลืออีก6ปีนะครับอีกโขเลยครับดังนั้นมฤตยูในเรือนมรณะไม่ต้องกลัวมากไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าดาวพฤหัสบดีเข้ามา1ปีนี้จะทำให้เกิดพินทุบาทเท่านั้นเองนะครับก็หมายความว่าต้องระมัดระวังเรื่องของ ผมตีแปลว่าความยุ่งยากมรณะเนี่ยนะครับ ยุ่งยากปัญหาอะไรเงี้ยครับจะเกิดขึ้น โดยที่ต้องมานั่งแก้ไขอะไรประมาณนี้ครับแต่ดาวพฤหัสบดีหมายถึงดาวบริหารดาวจัดการเพราะมาจากเรือนอรินะครับคืองี้ คนตุลเนี่ยไม่ได้เสียมากสำหรับดาวพฤหัสบดีเพราะว่าซาชะเนี่ยมันคือคนอื่นไม่ใช่ตัวเราเพื่อน เนี่ยเสียหายจริงอยู่ว่าเราก็ต้องเกี่ยวข้องแต่เพื่อนไม่ใช่ตัวเราอย่างน้อย คือเข้าใจไหมว่า ถ้าเราเจอกับตัวเองมันจะหนักแต่ถ้าเจอกับคนอื่นแต่เราแค่รับรู้มันก็รู้สึกหนักก็จริงแต่มันอาจจะไม่ได้หนักมากเข้าใจไหมครับมันทุกข์จริงแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอะอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจปะแค่มีความเกี่ยวข้องกับเราเฉยๆนะครับซาชาคือสังคมคือการสื่อสารการสื่อสารไปตกเรือนมรณะเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารผิดพลาด การ พูดการจาการเจรจาการสื่อสารเนี่ยจะ ผิดพลาดเข้าใจคลาดเคลื่อนมีปัญหาคำว่ามรณะเนี่ยต้องระวังเรื่องของพวก call center ทั้งหลายเนี่ยคอลาเซตุนเนี่ยต้องระวังอันดับแรกเนี่ยนะครับ พวกแก๊ง call center ทั้งหลายนะครับหลังจากที่ย้าย30แล้วเนี่ยนะครับ1ปีนี้เป็นปีที่เราจะต้องระมัดระวังเรื่องของ แพลตฟอร์มทั้งหลายและรวมถึง การ เซ็นค้ำประกัน การซื้อขายที่ดินการคือควรงดบอกเลยครับควรงด ควร แบตหมดขออภัย คืออย่างนี้ครับ การสื่อสารเนี่ยมันหมายถึงการที่เราคนสองคนแล้วกัน นะครับมันหมายถึงคนสองคนเนี่ยมีการปฏิสัมพันธ์กันหมายความว่าพูดสื่อสาร เซ็นเอกสารอะไรประมาณนี้ครับนั่นคือการสื่อสารของคนสองคน แล้วคนราศีตุลเนี่ยเป็นภพปัตตนิของดวงโลกด้วยจึงหมายถึงเป็นคนชอบเข้าสังคมเป็นคนที่ต้องคุยกับคนต้องเจอคน friendly อะไรเงี้ยครับคนเข้าหาเยอะเพราะมีเสน่ห์ ตัวเองก็ชอบไปติดต่อกับคนอื่นเพื่อเกิด connection อย่างเงี้ยครับคือคนตุลเนี่ยจะเป็นคนประเภทเนี่ยคือเข้าสังคมเก่งพูดง่ายๆติดปฏิสัมพันธ์เก่งอย่างเงี้ยครับมีคนเข้าหาเยอะหรือเข้าหาคนอื่นเยอะเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันจะยากสักนิดนึงนะครับมันจะยากคือมันขัดแย้งกับตัวตนที่เป็นดั้งเดิมของพื้นฐานคนเกิดราศีและลัคนาแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะตุลเนี่ยคือบางคนก็เงียบสันโดษ อยู่ในที่ของตนก็มีแต่น้อยครับส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงตุลเนี่ยเป็นธาตุลมไงธาตุลมต้นธาตุด้วยนะเป็นแม่ธาตุดังนั้นจึงหมายถึงเป็นคนที่หรือบอกไปว่าจะมี2 EP EP นี้เป็น EP แรกดูได้ทั้งราศีและลัคนาแต่ EP ที่2จะดูเฉพาะราศีนะครับเดี๋ยวค่อยติดตาม EP ที่2ได้โอเค ดังนั้นเนี่ยจะค่อนข้างขัดแย้งกับตัวเองนิดนึงอันนี้ก็ต้อง เขาเรียกว่าวิธีการแก้นะบอกวิธีการแก้ไปเลยคือ นิ่งๆเงียบๆสันโดษให้มากนะครับพูดให้น้อยทำหน้าที่ของตนให้มาก คือยิ่งพูดก็ยิ่งยุ่งยิ่งสื่อสารก็ยิ่งมีปัญหา ยิ่งปฏิสัมพันธ์ก็เกิดเรื่องอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยพยายามสันโดษให้มากที่สุดจะดีที่สุด ทำงานกับบ้านอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ให้เที่ยวแต่เที่ยวให้น้อยลงนะครับเที่ยวให้น้อยลงแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคนให้น้อยลงอย่าเปิดคนเข้ามาในชีวิตให้มากขึ้นคือหมายความว่ามีเพื่อนเท่าไหร่ก็เพื่อนเท่านั้นอย่าไปเปิดคนอื่นเข้ามาใหม่ๆเพราะมันจะเกิดเรื่องขนาดแค่คนเก่าแต่คนเก่าเรายังรู้นิสัยใจคอไงครับเข้าใจปะ หัวนอนปลายเท้าของเขาเรารู้จักหมดแล้วอันนี้มันยังพอจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างได้ หลายๆอย่างได้แต่ถ้าเป็นคนใหม่เนี่ย มันยากนะครับอย่าลืมว่าคนตุลเนี่ยเกิดมาก็ได้รหัสกรรมคือสหชาอรินะครับ หมายถึงชอบปฏิสัมพันธ์แต่ก็มั่วพัวพันกับปัญหากับไอ้คน ที่เขามานี่แหละครับ พูดไงว่า คุณเป็นคนชอบปฏิสัมพันธ์แต่คนพวกทั้งหลายเนี่ยก็จะเอาความปัญหามาให้คุณ บอกไว้ก่อนเพราะพี่ผมเนี่ยเกิดลัคนาตุลก็ยุ่งกับคนเยอะคนก็เอาแต่ปัญหามาให้เขาเนี่ยสมหัวอยู่งั้นนะครับคือเป็นนักแก้ปัญหาโดยสัญชาตญาณหมายความว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่อยากรู้อยากอะไรกับคนอื่นเลยนะ แต่ด้วยความที่เป็นคน friendly ไงก็เลย รับฟังปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ พี่ก็จะบ่นว่า ตอน คนอื่นเขามีปัญหานะปรึกษาเราหมดเลย คือทุกคนปรึกษาเราหมด เราก็ช่วย แต่พอเรามีปัญหาปุ๊บไม่มีใครคอยจะรับฟังให้เราเลยไม่มี เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เข้าใจปะเนี่ยก็คือสหชาอริก็หมายถึงมีแต่ปัญหามีแต่คนมีปัญหา คือชีวิตของคนตุลเนี่ยมักจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีปัญหา ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้คือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาให้กับคนเช่นโหราศาสตร์ พวกช่างซ่อมแต่คนตุลเนี่ยก็จะช่างรักสวยรักสบายแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนก็จะไปเวช่างซ่อมได้บ้างแต่ก็ไม่ค่อยถูกกับคนราศีตุลเท่าไหร่เพราะว่ารักสวยรักงามกันซะส่วนใหญ่นะครับ ผู้ชายก็รักสวยรักงามครับเพราะว่าดาวศุกร์ดาวประจำตัว พี่ผมเนี่ยถ้าไปเอาสกปรกมอมแมมก็ไม่ทำหรอกเชื่อเลยเพราะว่าวันๆเนี่ยน้ำหอมฟุ้งห้องนะครับ คือเดินผ่านห้องเดินผ่านตัวเขาเนี่ยกลิ่นน้ำหอมอาบมาเลยครับคือเราเป็นคนแพ้ไงแพ้กลิ่นทั้งหมดดังนั้นเนี่ยก็ไม่ชอบ คือ เราไม่ชอบใส่น้ำหอม แต่เขาชอบใส่เพราะคนตุลชอบน้ำหอมครับ ชอบของหอมของงามของสวยงาม อะไรที่มันบันเทิงเริงใจเนี่ยชอบอะไรที่มันดักๆไม่ชอบนะครับอันนี้ต้องเข้าใจเห็นไหมก็เลยขัดแย้งกับปัญหาไง แต่ตามจริงอ่ะคุณรับปัญหาคนอื่นได้แต่แค่ไม่เอาไอ้สกปรกอ่ะ คนตุลเนี่ยขยาดของสกปรกมากนะครับ แต่ตัวเองก็ทำสกปรกเพราะว่าไม่อยากจับไงไม่อยาก ไปเก็บไปกำมันไง นั่นแหละ คือห้องรกมากห้องพี่ผมเนี่ยเกิดลัคนาตุลเนี่ย ไม่ชอบของสกปรกนะแต่ห้องเนี่ยรกมากรกกว่าผมอีก แต่ผมเป็นคนไม่ชอบสะอาดมากมายอะไรเป็นคนที่แบบ แค่นั้นแหละเซอร์อะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าห้องเราไม่รกนะ อะไรประมาณนี้ ก็เก็บกำเป็นระเบียบนะครับคือต่างกัน <laughs> คือ มันก็ดูแปลกๆอย่างนี้แหละดาวศุกร์เนี่ย คือแบบแต่บางคนก็เรียบร้อยเลยมันแล้วแต่ดาวศุกร์สวยไม่สวยด้วยครับเกิดราศีตุลเป็นคนรักเป็นคนรักความสบายสะดวกแต่ไม่ได้สะอาดทุกคนนะครับสะอาดเนี่ยมันคือคนที่แต่ขยะสกปรกเนี่ยใช่ทุกคนแต่คำว่ารักสะอาดเนี่ยต่างกัน อยู่ที่ดาวตำแหน่งดาวศุกร์ถ้าดาวศุกร์ดียิ่งรักสะอาด ถ้าดาวศุกร์เสียแต่เป็นคนเกิดราศีตุลนะก็คือเหมือนจะรักความสะอาดนะ แต่ไม่ครับทำสกปรก มันเป็นอย่างนี้ ต้องดูอีกที อ่ะประมาณนี้ทีนี้ดาวพฤหัสบดีตกมรณะก็คือระวัง อริมรณะเนี่ยระวังขึ้นลงขึ้นศาลนะครับปัญหากับคนอื่นเนี่ยมันขึ้นลงขึ้นศาลได้แต่ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอริมรณะก็คือปัญหามันจบได้ มันโอเคคือไม่ใช่เขาฟ้องเราหรอกแต่เราอาจจะฟ้องเขาก็ได้เพราะว่าอริมรณะเนี่ยมันหมายถึงไม่ได้ผลเสียอะไรมากมายแต่มันยุ่งยาก ก็ไปขึ้นลงขึ้นศาลมันเสียเวลามันยุ่งยากแต่ไม่ได้แปลว่าเราผิดไงนั่นแหละประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยคนตุลเนี่ยเป็นคนใจดีมีเมตตานู่นนี่นั่นผมว่าไม่น่าจะ อะไรมากมายหรอกแต่แค่ว่าอย่าทำผิดไปให้มันมากเกินไปเพราะไม่งั้นปัญหาก็เกิดขึ้นได้นะครับยิ่งดาวเสาร์เป็นพิธิบาทเรือนปุตตะอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็หมายถึงความสมหวังความคาดหวังมันไม่ค่อยได้ดั่งใจดังนั้นเนี่ยปัญหาก็จะเกิดบ่อยและเกิดจากไอ้คนเพื่อนนี่แหละไอ้คนที่ติดต่อสังคมกับเรานี่แหละไม่ใช่ปัญหาเราเลยปัญหาเขาทั้งหลายเนี่ย แล้วก็มาทำให้เราเนี่ย มีปัญหาไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องระมัดระวังบางคนเนี่ยผิดใจกับแฟนพี่ผมเนี่ย ผิดใจกับแฟนเพราะว่า มีคนมาติดพันเหมือนกับ มีรุ่นน้องมาชอบแล้วไปขัดแย้งกับพี่คนหนึ่งที่ในกลุ่มนี่ครับ ไม่ใช่เรื่องไม่เป็นเรื่องพี่ผมก็ว่าพี่ผมไม่ได้เล่นด้วย เขาอ่ะมีแฟนแล้วก็ยังมากิ๊กกักกัน แล้วก็อยากมาห่วงก้างพี่ผมอะไรเงี้ยพี่ผมว่าไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าพี่ผมเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือแบบ เรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องชู้สาวมาก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่ก็ดันมีเรื่องชู้สาวมาเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะเขาอะชอบเพราะคนตุลนิสัยนี่ไง friendly เป็นคนหน้าตาดูดีหมดจดนะครับก็เลยทำให้มีคนเขาหาเยอะแล้วดูเหมือนเจ้าชู้อย่างเงี้ยครับ พี่ผมเนี่ยก็ทรงเจ้าชู้นะแต่ก็ หมาหยอกไก่อย่างเงี้ยน่ะประมาณนั้น ก็เป็นอย่างนี้แหละคนตุลเนี่ย ก็พัวพันแต่เรื่องพวกนี้แหละครับ วุ่นวายชีวิตวุ่นวาย แล้ววุ่นวายกับเรื่องคนอื่นไม่ใช่วุ่นวายกับเรื่องตัวเองนะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆจริงๆไม่ได้พูดเล่นมันคือพวกที่พูดมาเนี่ยมันคือของจริงทั้งนั้นนะเห็นมาทั้งนั้นนะเรียนมาทั้งนั้นนะ ไม่ได้พูดเล่นเลยสักอย่างพูดจริงทั้งหมดนะครับแล้วก็เห็นจากพี่ชายด้วยนะครับ ต่อไป พฤหัสโยกกับดาวราหูเอาประมาณนี้ก่อนโยกกับราหูก็หมายถึงปัญหามันจบได้ไม่ต้องกลัวทีนี้เจาะลึกไปอีกนิดนึงตรงที่ว่าช่วงแรกเนี่ย การ ทุกอย่างอ่ะมันจะไม่ค่อยโดดเด่นมากเพราะดาวซียังกอด โจโรเลิกอยู่ใน กิติกาโจโรนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ายังให้ผลได้ไม่มากแต่จะพีคสุดเนี่ยคือช่วง ปลายปีนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าช่วงฤดูหนาวครับคือพูดง่ายๆว่า อาริมรณะกับสาชะมรณะเนาะก็หมายความว่าปัญหาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะในช่วง ฤดูหนาวแล้วกันเนาะพูดง่ายๆคือช่วงฤดูหนาวจะเป็นช่วงที่ปัญหาจะเยอะจะพีค จะค่อนข้างเสียมากเพราะมันเกาะ เลิกแข็งก็คือภูมิปาโลถ้าดีคือดีแต่ของเราเสียไงเพราะว่าดาวซีเป็นพิษบาทนะครับ ผู้ใหญ่อยากช่วยแต่ช่วยไม่ได้พูดง่ายว่าคนราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเองดังนั้นเนี่ยอย่าสร้างปัญหาอย่า บอกเราว่าสันโดษให้มากอย่าเอาปัญหาอย่ารับปัญหาเนี่ยเข้ามาหาตัวเราไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหานะ แต่เราไปพัวพันปัญหาคนอื่นและเอาปัญหาคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเองอีกคนต่างหากคนตุลเนี่ยเป็นคนอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยคือเหมือนเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปร่วมทุกเหตุการณ์แต่มันคือเพศภัยทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าคนตุลเนี่ยเป็นคนที่สงสารคนอื่นไง อ่ะก็เลยเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเสี่ยงเข้าไปเล่นด้วยเหมือนเล่นกับไฟอะครับพูดง่ายๆสุดท้ายมันก็มอดไหม้ทั้งตัวเขาและตัวเราไปด้วยนะครับเหมือนเทียนเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับคนตุลเนี่ยอย่าไปยุ่งกับคนอื่นให้มาก นะครับปฏิสัมพันธ์ได้แต่ควรจะมีขอบเขตหมายความว่าเรื่องของเขาคือเรื่องของเขาอย่าเอาตัวเองเนี่ยไปยุ่งกับเขาเพราะปัญหาของเราก็น่าจะมากพออยู่แล้วยิ่งไปเอาตัวเองก็ไปเกี่ยวข้องก็ยิ่งวุ่นวายไปใหญ่นะครับอย่าทำให้ตัวเองต้องมีปัญหา อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุคคลที่2ที่3ไปเช่นแฟนพ่อแม่เพื่อนของเราอีกเยอะแยะที่จะมีปัญหาตามมาหลังจากที่ เราไปช่วยคนอื่นปัญหามันมาตกที่เราเราก็ต้องหาคนช่วยอีกมันก็ต้องวิ่งเป็น step ไปอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะครับ อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวต้องระมัดระวังนะครับทีนี้ จุด พอเลยภูมิปาโลลงมาเนี่ยก็จะโลหินีภูมิปาโลเนี่ยจะแรงแรงที่สุดเพราะว่าเป็น ฤกษ์ที่มีดาว น่าจะเป็นดาวลูกไก่นะแล้วก็จะลงมาที่เทสาตีฤกษ์เป็นฤกษ์แตกก็จะเริ่ม drop ลงก็คือพูดง่ายๆว่าปัญหาก็จะเริ่มซาลงหลังจากปีใหม่นะครับแล้วก็จะออกไปที่ราศีมิถุนดีละทีเนี้ยเข้าสู่ภพสุภะเป็นธรรมเกณฑ์ค่อยว่าต่อไปดังนั้นเนี่ยช่วงพีคๆคือปลายปีนี้ระวังให้มากนะครับพยายามอย่าไปยุ่งกับใครสันโดษให้มากในปีนี้ก็จะอยู่รอดปลอดภัยครับสู้ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ